สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาสานพัดจากใบมะพร้าว คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการสานแบบง่ายๆค่ะ แต่ว่าเราจะสอนแบบละเอียดเลยนะคะ คลิปค่อนข้างยาวนะคะ แต่อยากให้เพื่อนๆได้ดูกันจนจบ จะได้ทำได้นะคะ เรานะจะใช้นะคะใบมะพร้าวทั้งหมด 8 เส้นนะคะ ต่อ 1 พัดค่ะ ใบมะพร้าวที่เราได้มานะคะ เราก็จะแยกก้านอย่างนี้ออก เสร็จแล้วเราก็จะฉีกนะคะ ให้เขามีลักษณะเล็กนิดนึง เพราะว่าวันนี้ใบมะพร้าวของเรานะ ไม่ได้ยาวมากนะคะ แต่เพื่อนๆคนไหนนะ ที่มีใบมะพร้าวแบบยาวๆนะ ก็สามารถทำอันใหญ่ไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องฉีกแบบเรานะ เริ่มแรกเลยใบมะพร้าวนะคะ เราก็จะวางแนวตั้งก่อน เสร็จแล้วใบที่2จะวางแบบแนวนอนค่ะ ด้านขวามือนะคะ เราก็จะเริ่มพับนะ ตลบลงไปด้านล่างค่ะ ตลบด้านหลังนะคะ แล้วก็พับลงมาด้านล่าง แล้วก็พับขึ้นไปด้านบนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ พับไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็ตลบขึ้นไปด้านบนค่ะ ต่อมาเราหยิบมาอีก1เส้นนะคะ เราก็จะสานแบบให้เขาขัดกันนะคะ ก็คือจะสอดใส่นะ ทับเส้นตรงกลางแบบนี้นะคะ เอาเส้นตรงกลางทับไว้นะคะ ขอโทษที เราก็จะสอดใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพับลงมาด้านล่าง เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็ตลบขึ้นไปด้านบน ทำเหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็ยกขึ้นด้านบน ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้เราก็จะเพิ่มการขัดขึ้นมานะคะ เพราะว่าใบของเราก็จะเพิ่มขึ้น เราก็ต้องค่อยๆสานนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้ จัดระยะกึ่งกลางให้ดีนะคะ เวลาที่เราสานเนี่ย เขาจะได้เท่าๆกันนะคะ ทำในรูปแบบเดิมเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 6 เส้นค่ะ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ เราจะพยายามทำช้าๆนะคะ เพื่อนๆจะได้ทำตามกันได้นะ ได้ดังนี้แล้วนะคะ ใส่เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ก็ทำในรูปแบบเดียวกันแบบนี้เลยนะ พอเราทำเส้นที่1เส้นที่2ได้แล้วนะคะ เส้นถัดไปนะ เราก็จะมีความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับวิธีการสานมากขึ้น มันก็จะทำให้เรารวดเร็วมากขึ้นนะคะ เรานับไป ทั้งหมด 6 เส้นแบบนี้เลย ต่อมาเส้นที่7นะ คือเส้นด้านบนสุดที่เราได้ขัดไว้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนรูปแบบการพับค่ะ คราวนี้เราจะยกขึ้น เสร็จแล้วก็พลิกนะคะ ให้เขาเข้ามาด้านในแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะสานแบบขัดกันเหมือนเดิม เส้นตรงนี้เราจะสังเกตว่าเขาจะไม่ยาวมากนะคะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้อีกด้านหนึ่งนะคะ สานขัดเข้ามา ให้เขามาประจบเข้าหากัน ได้เท่าไหนเท่านั้นนะคะ ไม่เป็นไร อีกด้านหนึ่งค่ะ พับเหมือนกันนะคะ กับด้านเมื่อกี้ ยกขึ้นไปด้านบน แล้วก็ พับเข้ามา สานขัดกันค่ะ กับเส้นถัดมา ยกเส้นแรกขึ้นนะคะ แล้วก็สานขัดกันเลย เส้นนี้เขาก็จะขนานด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นเส้นเดียวกัน สานสอดเข้ามาเลยค่ะ แบบเดียวกับเส้นด้านขวามือนะคะ ส่วนเกินไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะตัดทีหลังนะคะเพื่อนๆ เราก็จัดระเบียบให้เขากระชับนะคะ ต่อมา เส้นต่อมาเลยนะคะ เส้นริมสุด พับนะคะ ไปด้านซ้ายมือแล้วก็สานเลยค่ะ สานเหมือนกันเลยนะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ พลิกไปด้านหลังแล้วก็ สานขัดกัน เราก็จะทำนะคะในรูปแบบนี้จนเขาไปถึง ใบ ที่อยู่ใบสุดท้ายเลยนะคะ ทำรูปแบบเดียวกันแบบนี้เลย นอกจากใบมะพร้าวที่เรานำมาใช้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีใบไม้อื่นๆ เช่นใบลาน ก็สามารถนำมาใช้ได้เหมือนกันนะคะ เมื่อเราทำถึงยอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการเก็บนะคะ โดยใบมะพร้าวที่อยู่อันกลางสุดเนี่ย เราก็จะพับเขาลงมา เสร็จแล้วเราก็จะสอดใส่นะคะ ตามช่องที่อยู่ตรงกลาง เราก็สอดไปจนสุดเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้เสียงอาจจะแหบแห้งนิดนึงนะคะ ช่วงนี้เราไม่ค่อยสบายนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้มาพากย์เสียง ก็จะเน้นใช้เป็นเพลงนะคะ ใส่เข้าไปในคลิปวิดีโอ ก็ อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงกันนะคะ ช่วงนี้ เราก็จะตัดนะคะ ส่วนเกินออก ก็จะเห็นเป็นเค้าโครงของตัวพัดแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาทำให้เขานะคะ มีที่จับแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงนะคะ โดยการที่เราจะใช้ตัวก้านมะพร้าวเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆ นำมาประดิษฐ์พลิกแพลงนะคะ ค่อยๆเหลาค่อยๆตัดนะคะ ให้เขาสามารถเข้าไปตรงส่วนกลางนะคะของตัวพัดได้ก็วัดขนาดให้พอดีมือนะคะ ว่าต้องการไม้จับสั้นไม้จับยาวขนาดไหน เอาตามที่เราชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็สอดใส่ด้านนี้นะคะ ด้านมะพร้าวที่เราได้คล้องลงมาเมื่อกี้ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ ต่อมาเราก็จะตกแต่งนะคะ ความเรียบร้อยโดยการใช้ใบมะพร้าวนะคะ อีก2ใบค่ะ เมื่อกี้เราแจ้งว่า1พัดจะใช้ใบมะพร้าวทั้งหมด8ใบ เพิ่มอีก2ใบตัวนี้เป็น10ใบนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ คล้องเข้าหากันเอาพัดตั้งขึ้นค่ะ แล้วใบมะพร้าวที่อยู่หลังสุดเราจะตลบขึ้นมาด้านบนนะคะ ทั้งซ้ายและขวาไขว้เข้ากันแบบนี้ค่ะ แล้วใบมะพร้าวที่อยู่ด้านหน้าเราก็จะตลบไปด้านหลัง ก็จะพับนะคะ ในรูปแบบนี้ง่ายๆเลยค่ะ ก็จะได้ลวดลายอีกหนึ่งลวดลายนะคะ สำหรับไม้จับ พัด ถักขึ้นไปจนสุดยอดเลยนะคะ ด้านหลังก็ทำเหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็ทำการเก็บแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็คือหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ มาที่อยู่ด้านหน้าสุด แล้วเราก็จะพันนะคะ พันสัก 2-3 รอบ เสร็จแล้วเราก็เลือกนะคะว่าเราจะให้พัดของเราอยู่ด้านไหน อยู่ด้านหลัง ก็สามารถเสียบอันนี้ปลายของใบมะพร้าวนะคะ ใส่เข้าไป เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตัดส่วนเกินออกนะคะ ยึดแค่นี้เขาก็อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัดเพื่อความเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยค่ะ พัดจากใบมะพร้าว ลองไปทำกันดูนะคะ เพื่อนๆทำไม่ยากเลย